ไปก็เห็นเมียพ่อผู้ใหญ่ไปเนี่ย กำลังใส่สูทใส่หยังอาบน้ำอยู่เนาะ พอผู้ใหญ่ก็เกิดมีอารมณ์ ก็เลยโอ้ยเมียคือมันหนาฮักแท้ ให้ขอจัดจักโบกเนี่ยได้บ่เสร็จปุ๊บเมียก็เลยบอกกำลังแสกๆอย่าสิหาไม่เฮ็ดจังซี่มันบ่ดีดอก เออเสร็จปุ๊บอ่าเขาทายไปแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เลยบอกว่าไม่เอานั่นนี่มันบ่ถ่าดอกกลางวันแสกๆหรือหยังอยากจะจัดโลด เสร็จปุ๊บมันก็พากันจัดกัน จัดกันปุ๊บมันก็ห้องโอกอากโอกอาก
แล้วเพิ่นก็ฮ้อง อันนี้อันนี้เฮาใส่เสียงซื้อองอิงเฮาถ่ายไปแล้ว
เออ
เพิ่นกระจัดกันเสียงอกอากอกอากผลโตกันเลยนี่นะบัดดา
อ่ะเสร็จปุ๊บจัดกันห้องโอกอากโอกอากไฟมันมา แต่ไม่หัวกระจายข่าวเนี่ยไม่ได้ปิด
มันเลยออกไม่
มันก็เลยออกไม่ปั๊บ
ดังทั่วหมู่บ้านเลย
มันก็ดังทั่วหมู่บ้านเลยพวกพวกตัวเอ้า
พวกตัวสองคนก็ได้ยินห่วย
ห่วยมันแม่นยังไงเสียงผู้ใดเนี่ย ผู้นั้นก็อย่างนี้ผู้นั้นก็อย่างนี้เสียนะ
แนบหนากับเอื้อยสองคนเออ
เออเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพวกตัวก็มาร่วมกันอยู่นี่มาอยู่นี่พอผู้ใหญ่ก็ลง
มาเพื่อนเลย
พอผู้ใหญ่ไปกันเรื่องแล้วปั๊บปั๊บพอลงมาอุ้ยอ่ะ คือมันเต็มไปหมดเลยชาวบ้าน ห่วยเป็นยังไงคือจึงมากันเต็มแท้ ว่ามาจังได ห้องอกอากอกอากแค่จังซี่คนในหมู่บ้านเขาแตกตื่นหมด ห้องอีหยัง มันออกหัวกระจายข่าวเราก็เราก็เลยนึกได้ ห่วยไฟมันติดพอดีไฟที่ว่ามันดับอะนะเออ บัดนี้แล้วก็เฮ้ยไฟยังมาติดตอนนี้ ทีนี้พวกตัวก็บอกกัน ที่หลังอย่าหายิงสีเด้ออยากอายคน จ้าจ้าจ้าถามมันก็เสียดับไปประมาณนี้นี่คือเรื่องเล่า เนาะแต่อันนี้อยู่ กลุ่มกวนกันแต่ฉากที่ท้ายตอนนี้ก็คือว่า มาแจ้งข่าวผู้ใหญ่บ้านว่างัวเสีย ฉากแรกเปิดมาปั๊บ สองคนเนี่ยนางกำลังสิตำส่งกันอยู่ หลังจากนั้นพอต่อขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจอดตรงนี้แล้วก็ยางมาคุยกันอยู่นี่ ผู้ใดครับครับเป็นบ่
ขับ
หนูขับเป็นบ่
แมวครับก็ได้ครับ
ขับได้
อ่าหนูขับปุ๊บแล้วแล้วหนูก็หนูก็มามายืนอยู่นี่เด้ออันนี้อันนี้โทษทีนะอย่าไปอีกหน่อยนึง อ่ะอ่ะไปสูงอย่าไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ หนูอย่าไปไปอีกอีกอีกบังเสาอีกอีกอีกถอยถอยถอยไป อันนี้อันนี้ของเขาเนี่ยเป็นบทสด บทสดหมายถึงว่าเรามีบทมีเขาโครงอยู่แล้ว แต่ว่าบทต้องให้มาอ่าน มันมันสิเก่งก็เลยให้ให้เข้าใจตามอารมณ์ความรู้สึกสบายสบาย
แต่เนื้อหาก็อยู่ในเรื่องราว
เนาะเป็นเป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาคิดยังไงมีมุกยังไงอยากสอดแทรกกับเสนอมาได้เลย ส่วนอันไหนเอาไม่เอาเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง เนาะโอเคเนาะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อันนี้น้องไม้ด้วยเนี่ยเพราะว่าทุกคนเห็นมาเบิร์ดแล้วเนี่ยน้องไม้สำหรับน้องไม้ แบ่งกันเบาเอ่ยกับน้อง
นั่นแหละ กระสั้นเดี๋ยวขอไทยฉากกว้างครับ ฉากกว้างคือไม่มีบทพูด ซุมนี่กำลังเห็นของงงแงงงแงแล้วเสียงคิ้วของโตขับรถมาจอดพอจอดปั๊บก็วนมาทางที่เด้อ วนวนมาพี่
พี่ขับได้อยู่แต่ พี่ขับได้อยู่แต่ดูหน้าน้องคือมั่นใจในตัวพี่มาก
ขับได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ขับ
ของของเอาแอมมายืนอยู่นี่ อ่าเอาแอมมายืนอยู่นี่แล้วก็
พอจอด
มายืนนี่
พอจอด
แค่นี้คัดแค่นี้มุมกว้างเนาะประมาณนี้ถ้างั้นตรงนี้เคลียร์เซตหมดเลย มันมุมกว้างมาเห็นหมดเลย
สวัสดีค่ะลูกสาว
อ้าวสวัสดีค่ะลูกสาว
มือสูงมือใหม่
พี่ตนพี่ตน
มันนี่เป็นพี่กับน้องกันได้เฮาอ่ะ
โอ้สัน
พี่ยังเดี๋ยว
พี่ตน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับพี่โตนหน่อย
หนึ่งสอง
เอาจักรยานมาดัก
หน้าบทท่านเลยบ่
ให้งอเอาขึ้นให้ก่อน
ก็ก็ก็สิ่ง
ถ้าพี่ขึ้นนะพี่ว่ามันต้องยกล้อแน่ๆเลย เออนี่ไม่ยากแล้ว
มาหนูหนูสองอันอันนี้เขาเอาออกในปะเนี่ยอันเขาก็แจกข้าวไหม
ว่าได้หัว
พี่ตน
สวัสดีครับ
พี่ชายของน้องหญิง
มื่อนี้ไอ้ต้นรับบทเป็นพี่ไซส์น้องอิงเด้อต้นดัง
ยิงเข่าซีดแล้ว
โอเค
ฉากแรกขององค์หญิงครับเมื่อกี้ครับผ่านไปแล้ว
หนูอยู่ในห้องจะค่ะมันหอนลูกองยิงออมแอมอยู่ในในร่มก่อน ได้ยังได้แล้วอ๋อได้แล้วมา
อ่าอันนี้องค์หญิงกับออมแอมพักผ่อนก่อนลูกเดี๋ยวรับ
พักในร่มอะไรก็ได้
อ่าพักในร่มพักอะไรถ่ายคลิปไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วจะเรียก